สนับสนุนโดย เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์โทร 02 277 0000
โอเคนะครับ ตอนนี้แดเนียลอยู่ที่บ้านหนองขาวนะครับ ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี เพราะว่าผมตั้งใจมาที่นี่นะครับ บ้านกลางทุ่ง Organic Homestay ก็อยากลองดูว่าวิถีชีวิตที่นี่จะเป็นยังไงครับ แล้วก็ไปหาป้าแอะป้าแอนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เห็นผมแดเนียลครับ
ค่ะยินดีรู้จักค่ะอะไรค่ะนั่งค่ะ
แดเนียลเฟรเซอร์ ผมขอนั่งหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
ขอโทษที่มาช้านิดนึง
นี่เตรียมน้ำไว้ให้แดเนียลด้วยให้ลองชิม
โอ้ดีครับโอ้อันนี้คืออะไรครับ
น้ำอัญชันค่ะ เป็น
น้ำอัญชัน
ค่ะค่ะ
ชอบมาก
<laughs> ดีใจจังเลยที่อร่อยค่ะ
โอ้ ว้าวอิจฉาไหมครับพี่บอย อร่อยมาก สดชื่นมากครับตกลงว่าที่นี่เป็นอะไร ที่นี่เป็นโรงแรมหรือเป็นฟาร์มหรือเป็นอะไรครับ
โอ้โหไม่มีบางอาจเป็นโรงแรมเป็นโฮมสเตย์เป็นที่พักเราใช้แนวคิดที่เราอยากทำเช่นเราอยากปลอดเคมี เราอยากอยู่แบบช้าๆ ไม่ต้องเร่งรีบ เราก็มีคอนเซปต์หนึ่งมาบ้านฉันต้องอยู่แบบฉัน แขกจะมาพักกับเจ้าของบ้านโดยมีกิจกรรมร่วมกันบ้าง
ป้าเป็นคนที่ปลูกผักออร์แกนิกใช่ไหมครับ
ใช่ เดเนียลอยากไปดูไหมป้าอยากโชว์
เราเข้าไปดูกันได้ไหมครับ
ป้าอยากโชว์
ไปจะไปกันโอเคเอาแก้วไปด้วยได้ไหมมีอีกไหม
ค่ะ มีค่ะ
ชอบมาก
มีค่ะ
อยากเติมให้หน่อย
ค่ะเนี่ยที่ได้ไอ้นั่นเรากินเมื่อกี้อัญชัน
ดอกอัญชันแล้วอันนั้นคือหางจระเข้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็น
โอ้เป็นแคคตัส
แก้วมังกร
อ๋อแก้วมังกร
ค่ะ
โอเคเข้ามาแล้วนะครับว้าวอันนี้เป็นส่วนใหญ่มากๆนะครับป้า
ไม่ใหญ่นะคะ ก็ประมาณ 200 ตารางวา ครึ่งไร่
แต่คิดว่าจะตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นสวนเล็กๆหลังบ้านอันนี้ใหญ่จริงๆนะครับทั้งหมดนี้เป็นของป้าเองเห
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
รอครับ ว้าว
ส่วนนี้เป็นส่วนที่ป้าปลูกเพื่อที่จะใช้เลี้ยงแขกด้วยใช้เลี้ยงตัวเองด้วย มีอย่างนี้ด้วย
โอ้ โอ้
มะเขือยาว
อันนี้คืออะไรครับเป็น
มะเขือ <laughs> นี่แต่นี่เห็นไหมมะเขือเปราะ
มะเขือยาว แล้วอันนี้มะเขือเปราะ
ที่บ้านป้าจะใช้เยอะหน่อยอันนี้เราก็เลยปลูกเยอะเพราะเราต้องแกงป่าให้แขกกิน
มะเขือยาว ไม่มีสารเคมีเป็นผักที่สดๆอ้อ
ค่ะ สดๆแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าผลไม้ทุกอย่างของเราอร่อยมากเพราะเราทำมันเองแขกที่มาพักกับเราเนี่ยก็ไม่ได้มากเขาเนี่ยจะมาเก็บผักกับเราไปทำกับข้าว
อยากให้ผมช่วยไหม
อยากค่ะ
ไม่โอเค
ไอ้นี่ถอนมาได้เลยตัวยาวพอไหมเนี่ยเอื้อมไปเลยค่ะเอื้อมไปเลยค่ะ
พอ เอาไปตรงนี้
ค่ะ
โอเคเอาอย่างนั้น โอเค right
ค่ะโอ
แล้ว
เคค่ะ
ได้แล้วครับ
อ่า
ป้าแอดปัญหาคือจะเอาออกยังไงโอเคขอบคุณครับ1 2 3เอ้ย
เห็นไหม
โอเค
เก่งเก่งค่ะ
ให้ผมถือดีกว่าครับโอเคนะครับเราเข้าไปที่บ้านแล้วนะครับแล้วก็พี่ๆเป็นคนในครอบครัวของป้าแอดชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ป้าอ้วนค่ะ
ป้าอ้วนค่ะโอ้ป้าอ้วนป้าอ้วนจะช่วยสอนแดเนียลทำกับข้าวทำสลัดน้ำ
อ๋อ
ค่ะ
สลัดแล้วก็สลัดม้วนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วน่ารักเขาให้แดเนียลใส่ชุดเหมือนแบบเชฟแล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่ยังขาดอยู่เดี๋ยวนะ
อ่า
แล้วเป็นไง
ก็หล่อดีนะเออ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
จริง
ปากหวานปากหวานตลอดเริ่มต้นยังไงครับขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกก็ตีน้ำสลัดค่ะ
น้ำสลัด
ใส่หอมใหญ่
น้ำสลัด
น้ำสลัดของที่นี่จะมีเอกลักษณ์ของเราเอง
แล้ว
โอ้เดี๋ยวเป็นน้ำสลัดอะไรครับ
ค่ะน้ำสลัดญี่ปุ่น
น้ำสลัดญี่ปุ่นค่ะ
ทำไมก็ต้องเป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นนะครับ
เพราะเราไม่อยากใช้น้ำสลัดฝรั่งค่ะ
ทำไมไม่อยากใช้น้ำสลัดฝรั่งผมเป็นฝรั่งไง
มัน มันอะไรเนยนมเต็มไปหมดเลยค่ะอันนี้เราอยากจะสุขภาพดี
แล้วก็เมื่อกี้ใส่อะไรใส่ขิง
ใส่
ใส่ขิง
ใส่ข่า
ขิง
ค่ะ แล้วก็กระเทียม
กระเทียมอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ
โอ้
ทั้งหอมทั้งขิงทั้งกระเทียมเนี่ย
อยากลองชิม
เป็นแบบที่คนไทยชอบ
แล้วต่อไปทำอะไรครับ
ใช้น้ำมันงาค่ะ
น้ำมันงา
น้ำมันมะกอกค่ะ
น้ำมันมะกอกหลังจากที่ใส่ส่วนผสมแล้วก็ต้อง
ค่ะ ปั่น ต่อไปก็น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทรายแล้วก็อันนี้
แล้วก็นี่น้ำส้ม
แล้ว
อันนี้เป็นซอสญี่ปุ่นค่ะ
ก็โคลา
ซอสญี่ปุ่นค่ะอันนี้
ซอสญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ งาใช่ไหมครับแล้วก็ปั้นอีก
ค่ะ
<laughs> ปั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค ปั้นครั้งที่สอง
ต่อไปก็ใส่อันนี้เป็นสาเกญี่ปุ่นค่ะ
ปั้นรอบที่สามนะครับอันนี้น้ำสลัดอย่างเดียวนะครับเรายังไม่ได้เริ่มทำสลัดม้วน
ค่ะ ขั้นตอนน้ำสลัดเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะน้ำสลัดเนี่ย
ลองชิมไหมคะ
เดี๋ยวแดเนียลจะลองชิม
เยอะเกินนะเนี่ย
ไม่เป็นไร ว้าว โออิชิเดส ให้ อร่อยมากขั้นตอนต่อไปนะครับป้าอ้วน
คือการม้วน
ทำอะไรครับ
ทำสลัดม้วน
สลัดค่ะ มีแผ่น
แป้งค่ะ
ชุบน้ำค่ะ
โอ้
แล้วก็
แล้วก็
เอาผักสลัดวาง
น้ำ
ใส่แตงกวา
แตงกวา แอปเปิ้ล
แอปเปิลแคนาดาใส่แครอทไทยแล้วก็
แครอทไทย ค่ะ
ปูอัด
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จับมุมอย่างนี้ค่ะ
โอ้ เราจะม้วนไปนิดตกลง อันนี้เป็น
สลัดม้วน
ตอนนี้ก็ต้องทำอะไรต่อครับ
ต่อไปก็หั่นแล้วจัดจานได้เลยค่ะ
เห็นไหมครับมันสวยงามมากมันดูมันศิลปะมากกว่าอาหารแต่ผมอยากลองนะครับ โอเคเริ่มแรกจาก
ค่ะ เอาแป้งชุบน้ำค่ะ
ให้
ค่ะ
อ่า
หมุนง่ายเอาผักสีหลายๆสีนะครับ
หลายๆสีค่ะ
แล้วก็
ปูอัดค่ะ
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
หมุนค่ะหมุน
จนสุด
โอ้หมุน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 ไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆ ของแดเนียลไม่ค่อยสวยนะครับ
อืม
โอ้ตกอีกแล้วโอ้มันตกทั้งหมดเลยมัน
ค่ะ
ถ้าใส่เข้าไปในนั้นอย่างนี้เดี๋ยวเกือบได้แล้วนะครับโทษนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ของแดเนียลเกิดอะไรขึ้นครับ
ป้าเห็นแล้วล่ะ
โอเค ขออีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่อยม้วน
หมุนให้แน่น
ค่ะ
แล้ว
อ่าผักสลัดหลุด
ดีแล้วอ้าว ตกอีกแล้ว
นี่ค่ะมัน
แต่ฝั่งนี้ก็ดูดีแล้วซึ่งผมจะหั่น
ค่ะ ได้
เออใช่
โอเค
เอา
จะลองชิมผมต้องชิมฝีมือของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลองดูนะครับ
ค่ะ
ที่ไม่ ให้ได้น้ำเต็มที่ต้องก่อน
ว้าว อร่อยมากครับผมเห็นว่าถ้าแดเนียลเป็นแขกที่มานอนที่นี่แล้วก็ทำกิจกรรมในสวนแล้วก็ทำอาหารอย่างนี้จะทำให้แดเนียลก็เกิดรอยยิ้มด้วยมีความสุขแล้วก็เกิดรอยยิ้ม
มีความสุขเออ
โอเคนะครับตอนนี้แดเนียลนั่งอยู่ที่ร้านอาหารเด็ดทศปักการอาหารมันอยู่ที่ริมน้ำแม่น้ำแม่กลองครับที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีคนไทยก็บอกกับแดเนียลว่าถ้าแดเนียลจะเดินทางไปที่กาญจนบุรี ห้ามพลาดโอกาสที่เรามากินข้าวที่นี่นะครับโดยเฉพาะเมนูพิเศษคือปลากด แต่เขาบอกว่าอันนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของกาญจนบุรีจริงๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมรอผู้จัดการชื่อจอยเขาจะเอาเมนูพิเศษมาให้แดเนียลลองกินเลยซึ่งผมจะนั่งชิลกับบรรยากาศนะครับ แต่เราเห็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับถ้าดูขาของแดเนียล ปกติที่ร้านอาหารที่แดเนียลเคยไปนะครับไม่เคยมี โอกาสที่นั่งแล้วก็เอาขา ลงมาในน้ำ ให้น้องปลามากัด มันนวดเท้าเดี๋ยวคิดว่าปลักเอาปลัก ปลักปลาที่นี่กัดหรือเปล่า คุณจอยก็บอกว่าเขาจะสั่งเมนูให้แดเนียลเพราะว่าเขาเห็นว่าแดเนียลอาจจะเลือกไม่ถูกหรือไม่ฮอกว่าก็ต้องสั่งอะไรที่แบบเท่ๆแบบขึ้นชื่อที่นี่ ว้าวอันนี้ปลาแสดงว่ามีปลาอะไรเยอะแยะแล้วก็อันนี้ดูเหมือนแบบแกงป่าอะไรก็ไม่รู้มีอาหารเยอะแยะเลยที่โอ้แล้วก็คุณจอยมาแล้วอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท้ายนะครับนางเอกของเราวันนี้มาจอยกันแล้วก็จะนั่งกินข้าวด้วยกันใช่ไหมครับคุณจอย
ค่ะใช่ค่ะยินดีค่ะ
เรามีอะไรบ้างครับ
ก็คือเมนูขึ้นชื่อของร้านเราเนี่ยนะคะแกงป่าปลากดนะคะ
แกงป่าปลากด
ใช่ค่ะปลากดลวกจิ้มค่ะ
โอเคได้ อันที่สาม
อันนี้จะเป็นปลากดทอดราดน้ำปลาค่ะเป็น signature ของที่ร้านนะคะจานสุดท้ายนะคะจะเป็นปลากดผัดฉ่าค่ะปลากดเนี่ยนะคะเป็นปลาที่ขึ้นชื่อของกาญจนบุรีคือเราเลี้ยงในแม่น้ำนี้นะคะซึ่งเป็นแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
ใช่ไหมครับ อืม
นะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยทุกท่านจะทราบรู้จักกันปลาคังถูกต้องไหมคะปลาคังปลากดเนี่ยเป็นปลาชนิดเป็นปลาสายพันธุ์คล้ายๆกันนะคะ
อืม ปลาคัง ครับ
แล้วก็แต่ว่าปลากดเนี่ยจะดีกว่าปลาคังตรงที่ว่าเนื้อจะแน่นกว่า นุ่มกว่าทานอร่อยกว่า
เนื้อจะแน่นกว่าแสดงว่าเนื้อจะนุ่มๆใช่ไหมครับ
ต้องใช่ค่ะจะหาทานยากกว่า
โอเคตกลงปลากดที่นี่ปลากดที่คุณภาพแล้วก็ดีที่สุดในประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ อ๋อค่ะ
โอเคข้าวมาแล้วนะครับ
นี่ค่ะ
คุณจอยจะลองกินข้าวกับแดเนียลดีนะครับ
ดีค่ะ เห็นนะคะ
ปลากดโอ้ ใช่ ว้าว เผ็ดมาก แต่อร่อยครับก็มีเครื่องเทศมีสมุนไพรอันนี้คือ ปลา
ปลากดลวกจิ้ม
อร่อยมาก
Trip for Mom เที่ยวหรูคู่คุณแม่ จัดโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและรายการหลงรักยิ้ม นำโดยนิกกี้ณฉัตรและคุณแม่ พร้อมกระทบไหล่แดเนียลเฟรเซอร์ในปาร์ตี้สุดพิเศษ พาเที่ยว 3 วัน 2 คืน เยี่ยมชมสะดือมังกรณหาดเตยงาม ดำน้ำดูปะการังเกาะแสมสาร ชมป่าสิริเจริญวัฒน์ในพระราชดำริ พักหรูริมทะเลกับโรงแรมระดับ 5 ดาว และลิ้มรสอาหารชั้นเลิศกับร้านระดับพรีเมียม เดินทาง 29-31 กรกฎาคมนี้ ติดต่อสอบถามที่แตงโมทัวร์ 02-277-0000 ราคาเบาๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ